คุณยายมีสามร่างอู้ตรงนี้มีสองร่างอุ้ยมาแล้วมาแล้วร่างสามมาแล้วเฮ้ยร่างสี่ก็มาครับอุ้ยร่างห้ามาแล้วใส่แกไปเรียนวิชานินจาคาถาแยกร่างมาแน่ ไปดูกันครับว่าคุณยายสามร่างเป็นยังไงโอ้โหคุณยายสามร่างเป็นยังไงกันครับไปดูเลย <laughs> น่าสนใจครับยายสามร่าง มันใช่ยายสามร่างหรือเปล่าไม่รู้พี่พูดมั่ว <laughs> มันคือยายสามร่างจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะพี่พูดไปงั้นนั่นแหละ ไปเลยครับเสียงมันเดินมาสามร่างจริงๆอ่ะ เฮ้ย สามร่างคือยายสปีดเฮ้ยเสียงตอกแตกซอกแตกนี่คือคุณยายแมงมุมนะครับ เสียงตอกแตกตอกแตกคือยายแมงมุมนะครับเฮ้ยมันมีแค่หัวเราะร่างเดียวไหมโอ้โหคุณยายแมงมุมเฮ้ยมันมาแล้วแมงมุมสามร่าง <laughs> แมงมุมสามร่างมาแล้วเฮ้ยตรงนี้ไม่มีอะไร มีขวดน้ำยาของปืนเราปืนกุ๊กไก่ คุณยายน่าจะมาแล้วล่ะโอ้โหเดินกันมาเป็นขบวนแรกนั่นไงเฮ้ยทำไมเราเห็นมีร่างเดียวอะ โอ้แต่คุณยายแมงมุมครับ เฮ้ยสามร่างจริงๆ โอ้ย ของแท้ครับ <laughs> ของแท้ครับปรบมือให้ยายสามร่างหน่อยฮะ พี่คิดว่าน้องๆคงไม่เคยเห็นหรอกครับมันมีร่างตาด้วยนะนะพี่ โอ้โหคุณยายสามตัวโอ้โห ระหว่างกับดักสามอันคุณยายสามจีแน่คุณยายสามล้าน พี่คิดว่าคงไม่มีใครเคยเห็นนะนะแบบเนี้ยอุ้ย นี่ฟาดสามป้าบเลยนะพี่ คือพี่ไปแบบว่าตายไปสามวันน่ะ <laughs> โอ้ยคุณยายแกนี่คือคนงานต่างด้าวหรือเปล่า เออ เอ้ยอุ้ยคุณยายเป็นมุมลูกไฟ เฮ้ยแกพ่นไฟได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ก่อนไอ้ก่อน ปิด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  มันมีเสียงตัวอะไรอยู่ในน้ำอ่ะพี่บักเข้บักเข้บักเข้มันว่ายน้ำอยู่ตกใจหมดเลยเฮ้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 ยใบไม้หล่น สงสัยใบไม้หล่นเมื่อลมพัดผ่านแน่เลย มันคนละอันแล้วพี่อันนั้นมันเพลงเออไปแล้วไปแล้วคุณตาเขาทำอะไรกันลูกผู้ชายปันดีมาแล้ว เกมนี้คุณยายกันนี่ขี้โกงมาก โอ้คุณยายเสียงเข้ม โอ้ พูดกันจังเลยครับ ไอ ซี ยู ไปเลยไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้ ช่องครับช่องระวังคุณยายสามร่างด้วยนะพี่ เฮ้ยคุณยายแมงมุมเฮ้ยเฮ้ย หนังสติ๊กหนังสติ๊ก เขาคิดว่าถ้าพี่แอบตรงนี้คงคุณยายแมงมุมคงไม่เห็นแล้วนะผ่านไปยังครับ เอ้ยผ่านไปแล้วจริงๆโอ้โหกับดักสามร่าง ไปเลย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 แอบเลยรีบก่อนเอ้ย โอ้ เสียงใครจับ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  เสียงคุณยายแมงมุมเดินนะครับไปไหนละ ไปเลย ไปเอาปืนกุ๊กไก่ก่อน ปืนกุ๊กไก่อยู่ข้างนอกยิงทีเดียวกลายเป็นไก่สามร่าง เรียบร้อยครับปืนกุ๊กไก่มามาแล้ว เฮ้ยน้องๆบอกว่ามันมีปืนกุ๊กไก่ด้วยเหรอ ไป ปืนนี้โคตรเท่ซื้อมาจากอาดาบัน ปืนกุ๊กไก่ปืนของเล่นอันนี้ไม่ใช่ของเล่นนะครับ อ่ะเอ้ยเอ้ยอันนี้ของแท้ ลูกผู้ชายพันดีอันนี้วาร์ปมาจากด้านหลังคือวิญญาณใช่ไหมครับใช่แล้วนะมันคือวิญญาณของซาเลดีน่านะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยมาแล้วคุณยายสามร่างมาแล้วครับเฮ้ย เอาตัวล่างก่อนร่างแรกไปก่อนเลย โอ้ยกลายเป็นหมูกลายเป็นหมูพี่กลายเป็นหมู เฮ้ยร่างแรกกลายเป็นหมูไปละสามสิบวิร่างที่สองร่างที่สองอยู่ไหน เกมนี้มีกล้องวงจรปิดเฮ้ยมีไงร่างสองเออกลายเป็นไก่ไปแล้ว เออเรียบร้อยตัวที่สองเดทกลายเป็นไก่เป็นหมูแล้ว อยู่ไหนครับ แมงมุมก็กลายเป็นไก่อะครับตอนเนี้ยโอ้โหกับดักโคตรน่ากลัวเลยครับปืนฉีดนะ <laughs> เออเรียบร้อย เรียบร้อย เฮ้ยปืนหมดพี่ สวยแล้วครับปืนหมด <laughs> มันมีปืนกับจัดกินปากด้วยเหรอโอ้โหกับดักสามอันของยายแมงมุมสามร่างแน่ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Surprise, motherfucker.
เฮ้ ยออกทางไหนครับ น้ำยาหมดครับ พี่ยังไม่รู้เลยนะว่าจะออกทางไหน อันนี้ใช่ปืนฉีดน้ำเล่นสงกรานต์หรือเปล่าครับ น่าจะโมเดลเดียวกันไหมทำไมแอนเจลีนฆ่าไม่ตายครับเขาเอาหัวใจไว้ที่อื่นนะตกใจมากสะดุ้งเลย เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยแล้วสวยแล้วครับคุณยายร่างสองมา เฮ้ย เขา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 แอบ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 เอ้ย อยากรู้ยายหูดีได้ยังไงอะพี่ โอ้ย ยายอย่าเปิดนะยายออกทางรถไฟได้ไหม พี่จะพยายามออกให้น้องๆให้ได้เลยนะ <laughs> มันมีมันมีคุณยายสามร่างอะพี่คงออกไม่ได้หรอกอยู่แล้ว นี่ขนาดเอาโหมด easy มานะเนี่ยพี่จะพยายามออกให้ได้นะโอ้โหคุณยายร่างหนึ่งร่างสองเฮ้ยขวดน้ำยาอยู่นี่ มีคนเปิดวิทยุอีกแล้ว อยู่ข้างบน คุณยายร่างสองคุณยายร่างสองคุณยายร่างสาม กดอะไรนะเฮ้ยคุณยายร่างเฮ้ยมันมีหลายร่างยังอ่ะ โอ้ยมันไม่ใช่แค่สามร่างนะครับเนี่ยเมื่อกี้เหมือนเราเห็นวิญญาณด้วย ไปทางนี้เลยครับ ยิงปืนยิงปืน โอ้ย อันนี้อะไรครับเนี่ย รูปเออเก็บเอาไว้ก่อนเก็บเอาไว้ก่อนโอ้โห อุ้ย โอ้ยตอนนี้หนีอย่างเดียวเลยครับ ดีนะแกเดินช้าถ้าแกเดินเร็วเราตายไปแล้วเฮ้ยปืนกุ๊กไก่ปืนกุ๊กไก่ปืนกุ๊กไก่เก็บไปเลยเก็บไปเลยเก็บไปเลย เฮ้ย easy หรือ hardcore ครับเนี่ยเอ้ยมานี่ละมานี่ละอ๋อเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โหเยอะแยะเลย มันไม่ใช่คุณยายสามร่างแล้วครับน้องๆ มันคือคุณยายห้าร่าง มันคือคุณยายห้าร่าง เฮ้ยมาแล้ว มาแล้ว ปืนกุ๊กไก่มีใช้จำนวนจำกัดใช่แล้วนะ ตรงนี้มีสองร่าง อุ้ยมาแล้วมาแล้วร่างสามมาแล้ว เฮ้ยร่างสี่ก็มาครับ อุ้ยร่างห้ามาแล้ว โอ้มีโคตรเยอะมีหลายร่างมาก สงสัยแกไปเรียนวิชานินจาคาถาแยกร่างมาแน่ <laughs> ปืนฉีดนะ ถ้าเรายิงทีเดียวเนี่ยสามสี่ห้าร่างนี่กลายเป็นไก่หมดเลยนะเนี่ย โอ้โห ใครกล้าเล่นก็มาเล่นเถอะครับ ตกลงมีกี่ร่างพี่มันน่าจะมีห้าร่างนะตรงนั้นมีน้ำยาอยู่ เราแค่เอื้อมไปหยิบน้ำยาตรงนี้ ปึ๊บ เรียบร้อย ยิงไปเลยกลายเป็นไก่ โอเคทำเสียงตรงนี้ก่อน ยิงให้เป็นไก่เป็นหมูให้หมดเลย มาเลยครับ เอ้ยเรียบร้อย อีกสองร่าง เออเฮ้ยอีกร่างหนึ่ง เฮ้ยปืนหมดพี่พี่สวย <laughs> ปืนหมด สวยแล้วครับสวยแล้วครับสวยแล้วครับคุณยายเอาแน่คุณยายเอาแน่พี่เซเลนีน่ามาด้วยเฮ้ยเข้าไปแอบที่เดิมก่อนครับ ไก่ เค เอฟ ซี ก็มานะเนี่ยโอ้ย เหลือร่างหนึ่งครับยิงไม่ได้ โอ้ย โอ้ยมันฟื้นคืนชีพกันหมดแล้วพี่ ออกมามอบซะ คุณยายบอกออกไปมอบซะอุ้ยอุ้ยอุ้ยกับดักยายผมขอโทษครับยายเออ ก็แค่นั้นแหละยายบอก เอาจริงๆนะเราออกไปให้ยายตีดีกว่านะไม่ต้องไปวิ่งหนียายหรอกครับยายเขาดักได้ทั้งหมดทุกทางแหละฮะ <laughs> พี่ต้องระวังให้มากกว่านี้ครับ เอ่อพี่ต้องเดินบนหลังคาได้มีวิชาตัวเบาอ่ะ <laughs> เอาเลยพี่จะไปแบบเร็วๆเลยโอ้โห โอ้แมงมุมมาครับ โอ้โห ภาคนี้ภาคอะไรครับ อันนี้ภาคแมงมุมพ่นไฟนะโอ้โหเห็นไหมครับเห็นไหม เฮ้ยถ้ามันพ่นไฟแล้วมันจะมันจะมึนงงแล้วอาศัยวิชาตอนนี้แหละหนีไปเอ้ย ไปเลยครับขึ้นไปเลย ล่างที่ห้า ไปเลยครับโอ้โหเฮ้ยแอบก่อนแอบก่อน เฮ้ยโอ้โหเซเลนีน่าหรอเฮ้ยแมงมุมมาเฮ้ยแมงมุมมาแมงมุมมาแอบตรงนี้ได้ไหมแอบตรงนี้ <laughs> พุทโธบังตาสังขังบังตา เออ อย่าพ่นนะ อย่าพ่นนะ <laughs> อย่าพ่นนะครับ ผมไม่ชอบไฟ พี่บอกแล้วมันพ่นไฟได้ <laughs> ระวังนะพี่ พี่บอกแล้วเกือบหลับแต่กลับมาได้ เฮ้ยไปแล้ว เฮ้ยคุณยายเฮ้ยคุณยายคุณยายเฮ้ยมันจริงๆ น้องมันอย่างเดียวเลยพี่กลัวดิ โอ้ขึ้นไปเลย โอ้เจอดักอุ้ยเฮ้ยเรียบร้อยครับ เออ โอ้ยยายพี่ได้ยินเสียงยายบอกอ่อนอ่อน <laughs> คุณตาไปหาสาวที่ไหน คุณตาไปไหนคุณตานอนอยู่หรือเปล่าอย่าไปหาเล่นนะครับภาคนี้เล่นยังไงก็ไม่ผ่านแล้วฮะ <laughs> คุณยายหมาหมู นี่คุณยายเห่าได้นี่คุณยายเป็นหมาหมูเลยนะเนี่ย เล่นคุณยายกันนี่คนเดียวก็ไม่รอดแล้ว โอ้ย นะพี่จะทำเพื่อคนดู พี่จะใช้วิชาลับที่พี่เรียนมา วิชาอะไรพี่วิ่งครับ เออไปเลยเฮ้ยเอาอีกแล้ว เข้าไปนี่เข้าไปนี่เข้าไปนี่ คุณตาคุณตาหลับทีเถอะ คุณตาครับ แอบเลยเฮ้ย เฮ้ยเออแตกเลยพี่แตกเลย อย่าแชวบนะยายเออยายออกไปเลยจะชนะก็แปลกแล้วพี่ ไปเลยครับปิดประตู ตรงนี้มีอะไรไม่มีเออเออคุณตามาได้ไง โอ้ยหายใจแรงอ่ะ โอ้โหหายใจแรงยังโดน พี่เล่นกี่วันแล้วครับห้าวันเลยครับเนี่ยครับเลขห้าเต็มเต็มเลยครับ โอ้โหคุณตารู้ได้ไงว่าผมอยู่ในห้อง ก็มันห้องนอนคุณตา อ๋อผมลืมไปผมไปแอบผิดที่สินะ โอ้ย <laughs> คุณตามาคุณตาจะมานอนเออ เราก็ดันไปแอบผิดที่ มันที่นอนของคุณตา โอ้โหโอ้ย บักแมงมุมคุณยายกันนี่เขาเดินไปทำอะไรกันครับ อุ้ยไออีกแล้วอุ้ยอู้โอ้โอ้ไม่โอ้ไม่ครับโอ้ยเดี๋ยวพี่จะลบโหมดนี้ทิ้ง <laughs> เมื่อไหร่พี่จะรอด มีแต่เมื่อไหร่พี่จะล่วง เดี๋ยวได้ล่วงแน่พี่ล่วงไปเจอบักเข้ด้วย เอาเลยตาตาไม่ต้องไปพูดพร่ำทำเพลงครับเอาเลยครับ จัดให้ตาจัดให้ เออ โหมดนี้กดทิ้งไปเลยครับอย่าไปหากดโหลด <laughs> คุณยา speed high speed เลยเลยเนี่ย super speed super ได้ยินโอ้โหซูเปอร์ห้าตัว